ขอบคุณมากขอบคุณมาก ช่วย ยามาลานะ ไปกันมาแล้ว ต้องกลับเช้าใช่ไหม
ได้ค่ะ
เขาจะถ่ายรูป
เป็นสิริมงคลก่อน
ครับ สิริมงคล
น้ำซอสน้ำซุป
นี่ผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่
หาคน มาดูหน่อยแล้วเราอยากจะพัฒนา สถานที่แห่งนี้ อย่างน้อยก็เป็นสถานที่พวกเราเคารพอยู่พวกเราลองประชุมกันแล้วก็เอาคนมาประชุมแล้วกันมา คือช่วยกัน
ไหม
เขียนมาว่าแบบไหน บรรพบุรุษที่รักษาไว้ให้เราเนี่ยทำประวัติทำอะไร แล้วคนแวะเขาจะมี ความภูมิใจ นอกจากสถานที่สวยแล้ว เขามีอะไร ของกินอะไรหมูป่ามีไก่ป่ามีผลทุเรียนอะไรนะของบ้านๆนะ
ชาวบ้าน
โอท็อปหรืออะไรก็ได้นะ
กล้วยหินต้ม
เอาวัฒนธรรม ไม่ได้ไปบุกป่า
เราไม่ได้บุกป่า
เราแค่ขอแค่ไฟ
248
ทำเหมือนเหมืองลาบู
เอาหมดตอนนี้
เรื่องไฟเรื่องถนนอะไรเนี่ย
ดู ว่า ใครอย่ามาพูดว่าไฟฟ้าเนี่ยจะเข้าในป่าสงวนไม่ได้เข้าในป่า2484ไม่ได้ท่านไปดูเหมืองลาบู ทำไมท่านทวีถึงพาไปได้ ท่านบอกอย่างเดียวว่า
โอ้รู้ไหม
คุณทำไม่ยัง
คือปรากฏเขาทำมาเกือบ 30-40 ปีนะ มันไปถึงตัวอธิบดีกรมป่าไม้อธิบดีเกษียณอธิบดีคนใหม่ก็เริ่มศูนย์ใหม่เริ่มศูนย์ใหม่ผมต้องย้ายคนป่าไม้มาทำให้เสร็จ
ใช่ก็เจ็บก็เลยเป็นที่ เหมือนกับว่าวีรบุรุษ
คือมันเหมือนว่าความทุกข์ของชาวบ้านเนี่ย ตัวอธิบดีคนนั้นเขาเห็นแล้วล่ะแต่เขาเกษียณก่อนไอ้คนใหม่มาศึกษาอีกเอาเดี๋ยวก็เสียณเดี๋ยวก็เสียณ3-4 ชุดเนี่ย
ใช่เหมือนท่านพูด บางทีมา
แต่ชาวบ้านเราก็ยังเดือดร้อนอยู่
มาเอาตำแหน่งเสร็จไม่กี่เดือนก็ย้ายอีกแล้ว
พื้นที่ของ
ประมาณ 80% อยู่ในที่อุทยานป่าสงวน2484ที่ยังไม่ได้เอกสารสิทธิ์
คืออย่างเงี้ยบางทีคนเข้าใจผิดว่าคนอยู่กับป่า นึกว่าคนลุกป่าแต่จริงๆเรารักษาป่า
ใช่ไม่ให้ใครทำลาย